ต้องบอกว่าผมจบโท acting เลยนะ
เอากูจบเอก acting กู steal ได้ไหมเมื่อกี้ เด็ก คนบ้า
ถูกต้องครับ คนบ้า
ติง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 
วงปีพาด
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sound Effect เสียง ช่วยทำหน่อยเออเออเออวันนี้เราอยู่กับพี่บี้เทพลีลา
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ป่านะครับอ่า
เผื่อบางคนยังเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเรามีคนสอนไป
Sound Effect เสียงแว่วแว่วแบ่งผู้เล่นเป็นสองทีมในแต่รอบเลือกผู้เล่นหนึ่งคนออกไปทำเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเช่นตึกตึกตกตึกตึกจากนั้นเพื่อนในทีมต้องตอบให้ถูกว่าเป็นเสียงอะไรแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามรู้ก็สามารถขโมยตอบได้ทีมไหนตอบถูกเอาไปเลยหนึ่งคะแนนจบเกมทีมไหนได้แต้มเยอะกว่าชนะ
อ่ะสอนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
กลับมาแล้ว
ยากเกินไปสำหรับพวกคุณหรือเปล่าเฮ้ย
เอาจริงพี่พี่เบื่อมากกับพวกขิงที่แม่งแบบกำลังงอกขึ้นมา อ่อนเกิน
คอยดูนะ
ผมลุกเลยผมลุกเลยคือเราเราเราอะทีมเยือน
บอกเขาไปว่าคุณน่ะจบสายอะไรมา
คือผมต้องบอกว่าผมจบโท acting เลยนะ
เอากูจบเอก acting
ไม่ไม่ปอโท
ของกูบอปอเอกไง
เออ
เรื่องนี้ทุกคนเพิ่งรู้กันเลยนะเนี่ย
หลักสูตรปอเอกเขาเพิ่งมีมาปีเดียวมึงจบได้ไง
กูเป็นคนแรกหลักสูตรที่มึงเรียน
พี่รู้สึกเขาโอเค
คนเลยปล่อย fake news ทุกวันเลย
ผมพร้อมแล้ว
เอาเลยมา
พร้อมนะเอา
มาค่ะ
ถูกต่อไป
ผี
ถูกชิค
ไฟช็อต
ถูก แปล
เลยเนี่ย
ช้าง
ปักปัก
ปิงปอง
ไม่ใช่
สวิตไฟ
ถูก
หมาป่าแปลงร่าง
ข้ามก่อนข้าม
กู steal ได้ไหมเมื่อกี้
อะไร
เอากูจบเอก acting หมีควาย
ไม่ได้ โอ๊ย แปะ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 
ฉี่ไม่ตรงท่อ
อาบน้ำประทัดน้ำ
ปัญหาถูก
ฉี่ไม่ตรงท่อ
พี่อะไร
นก
ผิวปาก
ถูกตั้งแต่แต่ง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 แต่ ตั้ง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 อะไร
งานวัด
เรื่องเริงแต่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 ตั้ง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 หมดไปตั้งกลับกลับมาที่นี่
สิงโต
เสียงว้าก
ว้ากอะไรวะ
อ๋อ อันไออาร์ไม่แต่ละแล้วขบวนขันหมาก
อ๋อ
แต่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 ตั้ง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 หมดไปตั้งใช่ไหม
ทำเจ็ดคะแนนค่ะ
เย้
เอ้ย
เยี่ยมมากเพื่อน
เก่งอยู่นะเรา
ปริญญา
น่าจะชนะ
ปริญญาใจสุด
เสียงวัก
เรียงไว้ก่อน
ขนลุกเลยนะตะเกีย
อ๋อเพราะว่ามันน่ากลัว
ใช่ไงขนลุก
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรบอกเลยว่าทำได้ดี
โอเคขอบคุณมากครับ
ให้ใครไปก่อนดิพี่
พี่ป๋า
ป๋าป่ะ
โอเค
เออให้เขา
พร้อมนะครับฝั่งเทพลีลานะครับ
ไป
นกหวีด
สวิตไฟ
ถูกต้องครับนกหวีดพี่
ไอ้ยี่เนี่ยนกอะไรหวีดอย่างนี้วะ
พี่ให้ผมทายดีกว่า
เด็กเด็กคนบ้า
ถูกต้องครับ
คนบ้า
ตด
ไม่ใช่ที่สูบลมจมูกหวัดเป็นหวัดจมูกตัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อเข็มฉีดยาไอ้เชี่ยไม่ใช่สูบลม
ไม่ใช่
ข้าม
โอเค
ออดกิ่งมินิมาร์ท
ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อถูกต้องครับ
อ้าวโห
ต่อมาครับตึงดึงดึง
เน็ตฟลิก
ถูกต้องครับ
โอ้ย
ถูกต้องครับ
โอ้ย
ถุยน้ำลาย
ถูกต้องครับเครื่องจักรเครื่องเจาะ
รถมอเตอร์
มีคำว่าเจาะ
เจาะเจาะดินเจาะดิน
ข้ามเลย
ข้ามก่อน
ติดิ้งไมโครเวฟผิดครับติดิ้ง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 
ข้อความเข้า
แจ้งเตือน
ผิดครับ
ข้ามบ้วนปากกรอข้อฟันท่อน้ำ
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามข้ามไป
ตึก
ถูกต้องครับ
หมดเวลา
ทำถนนเจาะถนน
อ๋อ
หกคำหกคะแนนแต่นี้ steal ไม่ได้เลยสักคำนะครับ
ใช่
โอ้โหอ๋ออ๋ออย่างนี้เจ็ดเท่าเพราะว่าพี่ได้หกแล้วบวกอ่ะที่พี่ซีลไปได้ก็ตอนนี้เท่ากันอยู่นะฮะ
สองห้าสี่สามไป
ติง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 
วงปีพาด
เปียโน
ไม่ใช่
อ่ะ
อันนี้ครับ
งานศพครับ
ไม่ใช่
ติ้ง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 อะไรอ่ะ
เสียงรถหวอรถพยาบาลรถฉุกเฉิน ตำรวจตำรวจ
ถูกต้อง
โอ้โห เร็วเร็ว สัตว์ประหลาด
โอ้
ไดโนเสาร์
คิงคองเสือ
หมี
ไม่ใช่อ่ะอันต่อไป
ตึ้งตึ้งเสียงปืนปังยิงปืน
มีปืน
ปืนใหญ่ปืนลูกซอง
ถูกต้อง
อ่ะ
ถูกด้วย
ปันจู
รถไฟ
ถูกต้อง
หนู
อ้าวถูกต้อง
หนู
อ้าวถูกต้อง
หนู มึงมาทำไมเนี่ย อะไรนะ ตีแตกกระดิ่งแตก โดนต่อยตาแตก น้ำร้อน
ไม่ใช่
ลิฟ
ไม่ใช่ ตุ่ม
หมดเวลา
ขี้
อ๋อขี้พี่เสียงประมาณนี้เหรอ
มันก้อนแข็ง
มันมันยากจังวะ
สี่คำสามคะแนนมีทีนี้ได้ติวหนึ่งคะแนน
โอ้โห เฮ้ยทำไมอันนี้มันยากจังอ่ะพี่วัด
มันอาจจะอยู่ที่คนใบ้ไง
อันแรกดิกีตาร์
โอ้มึงก็ดีดเป็นเพลงหน่อยดี
มึงดีดแล้วปีพาดเลย
มึงดีดไปเขาไปต่อปีพาดอ่ะ อ่ะฝั่งเทพลีลาส่งใครครับ
เอาเวงครับ
โอ้โหพี่เวงเลย
โอ้ ตัวตึงตัวตึงไอเสียปากการแสดง
เอาแล้วเอาแล้วโอ้เอาแล้ว
เขาเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยอ่ะ
นึกว่าทำอะไร
วอร์มเสียงมาแล้ว
การใช้ปากอะไรจะได้แบบเต็มที่
กูจะใช้อารมณ์เข้าสู้
เออ
พร้อมหรือยัง
ครับ
ลิงชะนี
ถูกต้อง
เด็กร้องไห้
เด็กถูกต้องครับ
อ้วก
ถูกต้องครับ
ตด
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
เอากูจบเอก acting
ติดคอ
ขาดหายใจขาดอากาศ อบกบกบ
ถูกต้องครับ
อบอบก็พอแล้ว
เครื่องดนตรีกล่องดนตรี
ถูกต้องครับ
รถชนรถเบรกเบรกรถ
ถูกต้องครับ
คนร้องเสียงเพี้ยน โอเปร่า
ถูกต้องครับ
โอ้ย ผี
กลน
เกือบถูกแล้วครับ
นอนกลนกอลัม
แมคูล่า
ผีเป็ดผีปอบ
ขาดเสลด
เกือบถูกแล้ว
ปีศาจ
ซอมบี้
ถูกต้องครับ
โอ้ยซอมบี้
ยี่สิบวิสุดท้าย
เพลงญี่ปุ่น
อันนี้กูคิดไม่ออก
เพลงจีน อ๋อนี่ลองเล่นเหรอ
ตาดาวตา
กีตาร์โซโล่กีตาร์
เบสเปียโน
อะไรอ่ะพี่
หมดเวลาหมดเวลา
พี่มอส
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าโจรสลัดอ่ะกูทำไม่เป็น
อ่ะเข้ามาครับเก้าครับเก้าคะแนน
โอ้โห
เก้าครับเก้าคะแนน
โอ้โห
ตรงนี้คำมันง่าย
อ๋อ
ไม่ได้ข่ม
ผมส่งตัวเต็งไปคนนี้เออ
ห้าสี่สามสอง
แมงวีแมงวันผึ้งยุงหัวเราะหัวเราะ
ถูก
Star Wars ดาร์คไซเบอร์
พึ่งพึ่ง
โมโห
ใกล้แล้ว
เครียดกดดัน
ข้ามก่อน
ข้ามข้าม
ดุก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 
หัวใจเต้น
ถูกต้อง
ฉีกถุง
ฉีกกระดาษ
สิบสิบ
ซิปไม่ใช่
ไม่ใช่ผิด
ข้ามข้าม
อิงอัพอิงอัพอิง
ชิงช้
สูด
ำสูตรก๋วยเตี๋ยว
ดูดน้ำ
ดูดละ
เป่าลูกโป่ง
ถูกต้องวีหอวี
เสียงรถพยาบาลรถ
รถพยาบาลเออ
ไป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 
คำหนึ่งจำมาได้คำเดิมแควก
ฉีกกระชาก
ฉีกน้
อึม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 คืออะไร
ำอยากอยากหันไปดูหน้ามันบ้าง
เวลาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทวิสโก้ทวิสโก้เฉยเฉยได้ไงก็พอดไปฉีกทองขนม
โห
แล้วมึงเอาซะเก่าเลยมึงไปแล้ววิโก้เลยอ่ะ
มีอันนึงเป็นยุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โหยุงตัวเบ้อเร่อเลย
มึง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 
ได้อะไรนะ
แปดคำแปดคะแนน
ฮึมฮึมยุงไงแมงวัน
คะแนนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสูสีมากอ่ะ
เราต้อง steal เข้ามาให้ได้เยอะ
เออ
ไม่ทันหรอก
ง่ายมากเลยนะ
อ่ะ
หนึ่งสองไป
มอไซค์มอเตอร์ไซค์รถยนต์วัววัว
ถูกต้องครับ
ตบมือ
ถูกต้องครับ ตุ้ม
ระเบิด
ตุ้ม
ระเบิด
ถูกแล้วครับระเบิด
กดกิ่ง
กิ่งบ้านกิ่งบ้านถูกต้องครับ
ลมรั่วลมหลุด
พัดลม
แอร์
ฮีเตอร์
งูถูกต้องครับอุ้ย
กลัวควายออกลูก
เออ
หาวหาวง่วงนอน
ถูกต้องครับติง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 
Jingle Bell คริสต์มาสซานตาคลอส
ถูกต้องครับโอ้โหยาก
ทาทายัง
ยัง
โอ้โหโอ้ยเหรอหมาหมาเห่าหมาเห่า
คนป่าคนป่า
อุ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
ฉับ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 
ฟัน
กันไกล
ฟันดาบ
ครับเหลืออันสุดท้ายนะครับตีดีดี
ไอติมบอลไอติม
ถูกต้องครับ หมดแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ คือเขาได้คะแนนกูไม่ว่า เราทำอะไรกันอยู่
ไงเรายกมือแล้วไงเดี๋ยวตัดตัวเขาไม่ได้
ยกมือแล้วแต่ว่ากรรมการยังไม่
ยังไม่ให้
ไม่ให้
โอ้ชัดเจนเนาะ
อันนี้ยังต้องแข่งกันอยู่เนาะ จะได้ดูว่าทิ้งมันห่างกันแค่ไหน
ก็ ห่างกันกี่คะแนน
เก้าคะแนน
ฮะ เฮ้ยเขากระเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เออทีมที่ชนะได้แก่
เทพลีลา
ให้เขาหน่อยเขาเขาขิงแก่
ห่างห่างเก้าเลยเหรอเป็นที่มือแหละ ตอนมือได้
มึงคำกูยากมากเห็นใจกูหน่อย
ก็อย่าอย่าโทษกันเวลาเราแพ้แพ้เป็นทีมชนะเป็นทีม
อ่าโอเคครับผมนี่ก็คือความสนุกสนานของอ่ะ Sound Effect นะครับก็ขอบคุณทางทีมเทพลีลาด้วย
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่ทายนะว่าเสียงอะไรเสียงคนชนะ
เออ
ย้ายกูได้หายใจได้
เกมหน้าเราจะไปแข่งกับใครไปทำเสียงประหลาดประหลาดที่ไหนก็รอติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
Sound Effect เสียงแว่วแว่ว